สวัสดีค่ะวัน
สวัสดีครับ พบกับเชฟหมีรีวิวครับ วัน
สวัสดีค่ะ วันนี้นาราจะมาทำสมุนไพรค่ะ
เออ อันนี้สมุนไพรอะไรคะไหน พี่ปราบน้องนารา
สมุน สมุนไพรต้านโควิดครับ
อืม
ตั้งซูดค่ะ
ซูดเหรอ ข้างในมีอะไรบ้างคะเนี่ยในหม้อนี้
มีหอมแด
มี มีหอมแดงค่ะ
ง แดงสมุนไพร
แล้ว แล้วก็สมุนไพร
มีอะไรอีก
แล้วก็
ค่ะ
ตะไคร้และข่าครับ
แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็มะ
อืม แล้วเวลาใช้ล่ะคะใช้ยังไงคะเนี่ย
ให้เราเอาผ้ามา ปิดที่ตัวเราแล้วก็ซูดครับ
อ๋อแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในผ้ากันนะคะ ก่อนเราเอาเอาผ้ามาเราไม่ได้เอาผ้าอ่า ก่อนเราที่เราจะเอามาใส่หม้อเรา ทำยังไงก่อนเนี่ย ต้องเอาไปต้มก่อนไหมคะ
ไม่ต้องแล้ว
ต้องครับ
เอาไปต้มก่อนใช่ไหมอ่าอ่าพี่ปราบคุมเลย คุมเลย
อยากทำอ่ะ
อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการซูด น้องบอกเอาไว้ซูดนะคะ อ่าอันนี้เราอยู่ใต้ผ้าแล้วนะคะทำยังไงคะ รีวิวหน่อยค่ะ
ก็ต้อง
ให้เรา
หมดแล้วค่ะ
อืม เป็นไงบ้างคะหลังจาก สูดดมเข้าไปแล้วอ๋อ
อร่อยค่ะ
อร่อย
สูดดมเข้าไปแล้วอร่อยเลยเหรอ
อร่อยเลยเหรอ พี่ป่าเป็นไงบ้างคะ
มัน รู้สึกสดชื่นครับ
รู้สึกสดชื่นใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะ